รวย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  กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีธนูค่ะ ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2567 ค่ะ เรามาเริ่มรับชมรายการดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันเลยค่ะ โอมอัคคีพาหูบุพผัง สักการะวันทานังครูบาจาริยังจริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะ สุเขนะจะชะมามิหัง สาธุสาธุ สาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะ ดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้ จะต้องคอยละลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์นะคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชม อาจารย์บีซีคลายใจได้นำไพ่ Oracle นะคะ องค์พระแม่ลักษมี Oracle นะ ผลงานของคุณเจอลิซาเบธเจนเซ่นนะคะ คุณอลิซาเบธเจนเซ่นนะคะ มีความแม่นยำและชัดเจนมาก อาจารย์บียิปซีคลายใจได้ใช้ไพ่ชุดนี้ พยากรณ์ดวงลูกค้าไปหลายท่านแล้วนะคะ และอาจารย์บียิปซีคลายใจขออนุญาตตัดไพ่ครึ่งหนึ่งนะคะ แทนตัวชาวลัคนาราศีธนูค่ะ และขออนุญาตเลือกไพ่นะคะ แทนตัวชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยออกมาจำนวน 12 ใบ นะคะวิประทานโทษ 10 ใบค่ะ วันนี้เราจะเรียงไพ่ตามภพต่างๆนะคะ ซึ่งการเรียงไพ่ตามภพต่างๆแบบนี้อาจารย์บียิปซีคลายใจไม่ได้คิดค้นเองนะคะ อาจารย์บียิปซีคลายใจเรียนมาจาก ท่าน อาจารย์ธนากรสินเกษมนะคะ อดีตนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ ท่านผู้ชมนะ ไหนดูซิดวงเป็นยังไง ไพ่ภาพปกหลังของไพ่เนี่ยสวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชม นะเป็นรูปดอกบัว นะคะเป็นรูปดอกบัว ดอกบัวเนี่ยก็จะสื่อถึงความสำเร็จนะคะสื่อถึงความสำเร็จวิวัฒนาการความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะความเป็นสิริมงคลท่านผู้ชมนะเห็นไหม วันนี้นะคะเรามารับชมกันว่าเอ๊ะนะไพ่อันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาจะบอกอะไรนะคะองค์เทพต่างๆเนี่ยต้องการมาบอกอะไรให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ สำหรับใบแรกเลยนะคะท่านผู้ชมได้ กามาเดวานะคะ ไพ่กามาเดวาเนี่ยบอกเลยนะว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ในเดือนสิงหาคมนี้ตัวคุณเองหยิบจับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จ นะคะ และตัวคุณเองมีเป้าหมายที่ชัดเจน คุณกำลัง มุ่งกำลังพุ่งไปนะคะอย่างเป้าหมายที่คุณตั้ง เป้าเอาไว้นะคะด้วยความรักด้วยความตั้งจิตตั้งใจนะคะโดยตัวคุณเองเนี่ย นำเอา ความรู้ความสามารถนะคะศักยภาพภายในของตัวคุณเนี่ยออกมาใช้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยสูงนะเพราะเนื่องจากว่า คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะชาวลัคนาราศีธนู นะแถมซ้ำเนี่ยบุคคลที่อยู่ใกล้ๆคุณ บุคคลที่อยู่เคียงข้างคุณมีความไว้วางอกไว้วางใจและเชื่อมั่นในตัวคุณว่าตัวคุณเองสามารถทำได้นะคะชาวลัคนาราศีธนูแหม ไพ่น่ารักมากเลยใบแรกนี่ก็ชัดเจนมากๆนะคะ ต่อมาค่ะมีนักชี่นะคะมีนักชี่เนี่ยเขาจะอยู่ในตำแหน่งของการเงินนะ องค์เทพมีนักชี่เนี่ยมาบอกเลยนะว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ในเดือน สิงหาคมนี้การเงินการทองของคุณไม่ขาดมือหรอกค่ะแถมซ้ำยังมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากสถาบันการเงินแหล่งการเงินต่างๆด้วยค่ะนะและตัวคุณเองก็สามารถบริหารการเงินได้ดียิ่งตัวคุณเองในเดือนสิงหาคมนี้นำตัวเองเข้าไปอยู่ในช่องทางโซเชียลมีเดียเช่น YouTube เนี่ยเป็นต้นนะคะเข้าไป ค้นนะในเรื่องของการบริหารการเงิน จะเป็นโค้ชนะมันนี่หรือจะเป็นโค้ชมันนี่ซิกแพคหรือจะเป็น คุณศิวกรนะคะ น้องแน็กศิวกรก็พูดในเรื่องของการเงินนะคะหรือโค้ชมันนี่โค้ชนะคะอาจารย์บีก็ ดูบ้างนะคะ นะเข้าไปรับชมนะคะท่านผู้ชม นะเพื่อที่ว่าตัวคุณอาจมีแนวความคิดนะคะมีไอเดียในเรื่องของการเงินนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะมีนักชี้ก็บอกว่าการเงินการทองของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคมนี้การเงินการทองไม่ขาดมืออย่างแน่นอนค่ะ นะโอ้โหไพ่สวยงามมาก นะคะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ได้ไพ่ประจำสำรับด้วยนะคะองค์พระแม่ลักษมี เห็นไหม องค์พระแม่ลักษมีเนี่ยเขามาบอกว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะคะตัวคุณเองเนี่ยหยิบจับสิ่งใดนะคะมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จ คิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านเนี่ยได้หลายๆล้านนะคะท่านผู้ชมนะโหไพ่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเลยทีเดียวนะฮะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ก็ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆเนี่ยทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรค่ะนะคะและในไพ่พระแม่ยังบ่งบอกด้วยว่าหากตัวคุณเองมีเกณฑ์การเดินทางนะไปเหนือล่องใต้ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ซึ่งอยู่ปลายทางด้วยค่ะนะคะโอ้โหเกณฑ์การเดินทางปลอดภัยแถมซ้ำการเดินทางในครั้งนี้มี Pocket Money ด้วยนะคะท่านผู้ชมนะดีมากๆเลยทีเดียวนะไพ่ใบนี้บอกเลยนะไม่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้นะคะได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรค่ะนะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมค่ะองค์เทพหนุมาน องค์เทพหนุมานนี่นะคะท่านผู้ชมพระองค์เนี่ยมาบอกเลยนะว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยดีมากเลยบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่แล้วมีความสุขบ้านหลังนี้มีนางฟ้าเทวดาเนี่ยคอยปกปักรักษาคุ้มครองดีมากๆเลยทีเดียวนะคะนะ แล้วก็สุขภาพพลานามัยของคุณพ่อเนี่ยแข็งแรงนะคะหากคุณพ่อของท่านใดก่อนหน้านี้สุขภาพอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะในเดือนสิงหาคมนี้สุขภาพพลานามัยของคุณพ่อเนี่ยแข็งแรงเนี่ยมากๆเลยทีเดียวนะในไพ่บอกว่าให้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมันคอยดูแลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของคุณดูแลหิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยให้ดีนะคะดอกไม้สดเนี่ยเวลาเราขึ้นหิ้งท่านผู้ชมขึ้นเพียงแค่3วันพอนะฮะอย่าทิ้งไว้นานเพราะว่าพอเราตั้งดอกไม้สดที่แช่น้ำในแจกันนานๆเนี่ยมันเน่าพอเขาเน่าแล้วเนี่ยนะฮะ เขาจะส่งกลิ่นเหม็นนะคะแล้วก็ดอกไม้บางชนิดเนี่ยแห้งไวด้วยพอดอกไม้บางชนิดเขาแห้งไวเนี่ยก็จะทำให้ เงินทองเนี่ยมันแห้งตามเลยนะคะนะ เป็นหลักของฮวงจุ้ยนะคะดังนั้นเนี่ยหิ้งพระหิ้งเจ้านำฝุ่นออกให้หมดนะคะดอกไม้สดที่เราขึ้นแล้วมันแห้งเนี่ยให้เปลี่ยนนะคะพอถึงช่วงจังหวะโอกาสหน้าค่อยเปลี่ยนดอกไม้สด ถวายใหม่บูชาใหม่นะท่านผู้ชมบ้านหลังนี้อยู่แล้วดีอยู่แล้วเฮงอยู่แล้วรวยนะคะท่านผู้ชมนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะทุกท่านทุกคนเลยที่อยู่ในเคหสถานแห่งนี้นะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยไพ่สวยมาก ต่อมาค่ะองค์พระแม่สุรัสวตีนะคะนะสุรัสวตีโอ้โหเขาบอกว่าโครงการใดๆก็ตามที่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยกำลังสรรสร้างลงมือทำเนี่ยมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จค่ะตัวคุณเองมีความรักในสิ่งนั้น มีเป้าหมายที่ชัดเจนในการสรรสร้างลงมือทำในสิ่งนั้น และตัวคุณเองเนี่ยคอยนำเอาเป้าหมายเนี่ย ในชีวิตของคุณมาคอยผลักดันชีวิตของคุณเนี่ยให้ขับเคลื่อนไปข้างหน้านะ ตัวคุณเองมีการดูแลในสิ่งนั้นเนี่ยด้วยความรักด้วยความพิถีพิถันนะคะมีการดูแลอย่างต่อเนื่องนะคะมีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมเนี่ยอยู่อย่างตลอดเวลาเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีธนูและในช่วงนี้เองเนี่ยก็มีโค้ชครูบาอาจารย์นะคะ คอยให้การผลักดันคอยให้ คำแนะนำคอยให้การสนับสนุนชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยเป็นอย่างดีดังนั้นไม่ว่าโครงการใดๆเรื่องราวกันใดๆก็ตามที่ชาวลัคนาราศีธนูกำลังสรรสร้างลงมือทำเนี้ยเกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยดีมากและเกณฑ์การประสบความสำเร็จนะคะ สูงมากๆเลยทีเดียวค่ะนะโอ้โหดูสิไพ่เขาสดใสสวยงามมากๆและในไพ่บอกนะว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมีความมุ่งมั่นมีความตั้งจิตตั้งใจแบบแท้จริงเลยทีเดียวมีการลงมือสรรสร้างลงมือทำในสิ่งนี้ อย่างต่อเนื่องนะลงมือทำอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะนะแล้วการลงมือทำในครั้งนี้เนี่ยลงมือทำ ด้วยความระมัดระวังมีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้มีเขาเรียกว่ามี ความรู้ มีข้อมูลเนี่ยมาสนับสนุนในการสรรสร้างลงมือทำในสิ่งที่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยกำลังดำเนินการกำลังสรรสร้างลงมือทำอยู่นะคะแหมองค์พระแม่สุรัสวดีใจดีมากๆเลยนะคะพระองค์ใจดีมาก ต่อมานะคะท่านผู้ชมค่ะเรามารับชมต่อ ก่อนที่เราจะมารับชมไพ่อีก5ใบนะคะอาจารย์บีซีคลายใจเนี่ยขอ ดูหินสีมงคลนะคะดูตรวจสอบดูซิว่าพลังงานหินสีมงคลเนี่ยเขาจะบอกอะไรนะคะให้กับชาวลัคนาราศีธนูเวลาที่เราเลือกหินเนี่ยเราก็จะไม่มองลงไปในตะกร้านะคะ นะ โอ้โห นี่สวยมากเลย อันนี้เราเรียกว่า carnelian นะคะ ท่านผู้ชมสวยงามมาก เราเรียกว่า carnelian ต่อมานะคะ อันนี้เป็น Picture Stone สวยงามมาก ต่อมาค่ะ โอ้โห ได้ฟลูออไรด์นะคะ ฟลูออไรด์เนี่ย นะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาได้สกัดสารฟลูออไรด์จากหินชนิดนี้แหละ ท่านผู้ชมไปทำยาสีฟันนะคะ ต่อมาค่ะได้ rose quartz ดีมากค่ะ ท่านผู้ชมคะ พลังงานของหินเนี่ยนะฮะ หินสีมงคลเหล่านี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ศึกษาเรียนรู้มาจากท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาค่ะนะคะ ท่านผู้ชม หิน carnelian เนี่ยบอกเลยว่า โดยดวงชะตาโดยพื้นดวงแล้วเนี่ยของชาวลัคนาราศีธนูตัวคุณเองเป็นผู้ที่มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจมีความล่าเริงแจ่มใสนะคะเป็นปกติ เป็นปกติในชีวิตของตัวคุณอยู่แล้วนะคะตัวคุณเองเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีมีไอเดียที่ดีเป็นเลิศค่ะนะคะและเป็นผู้ที่ มักจะมีอารมณ์ที่เบิกบานใจอิ่มเอมใจนะคะชาวลัคนาราศีธนูสำหรับหินก้อนต่อมา Picture Stone นะคะ Picture Stone บอกว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยตัวคุณเองสามารถนำในด้านของเซนส์ลางสังหรณ์นะคะในเรื่องของจินตนาการสมองซีกขวาของคุณเนี่ยออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่นะอย่างเช่นในไพ่ของพระนางสุรัสวดีนะคะขององค์เทพสุรัสวดีก็บอกแล้วว่าช่วงนี้เนี่ย เป็นจังหวะดีโอกาสดีของชาวลัคนาราศีธนูที่จะนำเรื่องราวดีๆนำไอเดียดีๆนำไอเดียบรรเจิดเนี่ยออกมาใช้นะคะนะในช่วงนี้เกณฑ์การประสบความสำเร็จเนี่ยสูงเลยทีเดียวและประกอบกับ หิน Picture Stone ก็บอกว่าตัวคุณเองเนี่ยมีพลังงานในด้านของการจินตนาการที่ดีและสามารถนำ สมองนะฮะ ซีกขวาเนี่ยนะคะออกมาใช้กลั่นไอเดียกลั่นจินตนาการกลั่นความคิดสร้างสรรค์เนี่ยจากสมองซีกขวาของคุณเนี่ยออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวค่ะชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ต่อมาค่ะ ฟลูออไรด์เนี่ยนะคะเขาก็แนะนำว่าให้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยไปนมัสการนะคะไปอวยเป็นถ้าทางพุทธนะคะก็ไปนมัสการองค์พระแก้วมรกตนะคะที่วัด พระแก้วนะคะที่อยู่ที่ท้องสนามหลวงนะคะ และถ้าทางเทพฮินดูนี่เลยค่ะ มีนักชีนะคะ ไปกราบขอพรองค์เทพมีนักชีนะที่วัดแขกสีลมนะคะ ต่อมาส่วน rose quartz เนี่ยสวยงามมาก หินเนี่ยสรุปดีมากเลยนะคะ rose quartz Rose quartz บอกว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยตัวคุณเองนะจะได้รับความรักใคร่ความเมตตาปราณีจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กรค่ะนะและซึ่งสอดคล้องกันกับองค์พระแม่ลักษมีพอดีเลยเห็นไหมคะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ปลอดภัยค่ะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ต่อมาค่ะมารับชมไพ่กันต่อนะได้ไพ่ องค์เทพโกเปานะคะ องค์เทพโกเปาเนี่ยพระองค์มาบอกว่าการที่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย จะสามารถกระโดดข้ามผ่านความท้าทายในชีวิตของคุณเนี่ยไปได้ดี ชาวลัคนาราศีธนูจะต้องคอยหมั่นพัฒนาในด้านการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ให้กับตัวคุณเองเนี่ยอย่างต่อเนื่อง ซึ่งใน YouTube นะคะท่านผู้ชมมีครูโค้ชคุณภาพเยอะแยะมากมายเช่นท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี นะอาจารย์แมรี่อึ้งรังสีครูรุ้งครูพอลล่าครูจุลี อาจารย์ยันแม่ปรินแก้ววัชรพลแห่งรายการรวยเฮงเก่งดีหรือตัวคุณเองมีความสนอกสนใจในเรื่องของการเงินการพัฒนาในด้านการเงินการบริหารด้านการเงินอย่างเช่นนะคะ Money Six Pack Coach Money นะคะ ไปรับชมรายการของคุณศิวกรน้องแน็กนะคะก็พูดถึงในด้านของการบริหารการเงินด้วยค่ะนะคะหรือตัวคุณเองมีความสนอกสนใจในเรื่องของหินสีมงคลสามารถเข้าไปรับชมช่องของอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาได้ด้วยเช่นกันค่ะหรือตัวคุณเองเนี่ยมีความสนอกสนใจในวิชาความรู้ด้านใดที่ตัวคุณเองต้องการพัฒนาศึกษาค้นคว้าเพื่อเพิ่มทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถให้กับตัวเองเนี่ยนะคะสามารถเข้าไป YouTube คุณนะครูโค้ชครูบาอาจารย์เยอะมากนะคะเพื่อจะได้เป็นการพัฒนาความรู้เป็นการต่อยอดในชีวิตของคุณ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลและมีชีวิตที่อยู่ในช่วงขาขึ้นไปตลอดกาลยังไงล่ะคะนะท่านผู้ชมต่อมาค่ะโอ้โหซันโตชิมาตา ไพ่ใบนี้สวยนะเขาบอกว่า สำหรับท่านที่แต่งงานแล้วนะคะมีสามีและมีภรรยามีคนพิเศษแล้วนะคะ เป็นเนื้อคู่คู่ครองกันที่ดีมากและผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทั้งฝ่ายคุณและฝ่ายคู่ของคุณมีความเข้าจิตเข้าใจมีการสนับสนุนมีความเข้าใจในชีวิตคู่ของคุณนะคะซึ่งตัวคุณเองก็จะต้องมีความเข้าใจในคนรักคนพิเศษของคุณให้มากเป็นพิเศษนะคะและตัวคุณเองต้องมีความเป็นกัลยาณมิตรพูดคุย กับแฟนดูแลแฟนเนี่ยให้เหมือนกับวันแรกที่คุณได้ ตกลงเป็นแฟนกัน รักกันนะคะชาวลัคนาราศีธนูสำหรับคู่ใดที่เป็นแฟนกันมานานแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะในไพ่บอกเลยว่า นะในไพ่บอกเลยนะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทั้งสองฝ่ายเลยมีความเข้าใจในความรักของคุณนะคะและสำหรับท่านใดที่มีธุรกิจออนไลน์นะคะหรือมีธุรกิจ private มีธุรกิจส่วนตัวและตัวคุณเองมีหุ้นส่วน ในไพ่บอกเลยนะคะว่าหุ้นส่วนเนี่ยจริงจังจริงใจและเขาเนี่ยพร้อมที่จะให้การผลักดันให้การสนับสนุนในด้านขององค์ความรู้ในด้านของแรงกายแรงใจความจงรักภักดีกับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมขาได้มูรูกันนะคะ องค์เทพมูรูกันเนี่ยพระองค์บอกว่าช่วงนี้นะให้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย มีการดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพพลานามัยของตัวคุณเนี่ยให้ดีนะคะมีโอกาสก็ไปขี่จักรยานที่สนามบินสุวรรณภูมิสำหรับบ้านท่านใดที่อยู่ละแวกนี้นะคะหรือท่านอยู่ที่บ้านท่านท่านก็ไปขับขี่จักรยานอยู่ในสวนสาธารณะอยู่ในพื้นที่ที่เขาจัดให้นะคะหรือไปวิ่งออกกำลังกายหรือเดินรอบๆบ้านของคุณก็จะเป็นการดีมากหรือตัวคุณเองอาจจะพาครอบครัวหรือพาตัวคุณเองนี่แหละไปพักผ่อนหย่อนใจยังต่างจังหวัดไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะคะไปเที่ยวในพื้นที่ที่มันเป็นธรรมชาตินะการที่เราเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยเป็นการ พักผ่อนหย่อนใจอย่างหนึ่งและเป็นการชาร์จแบตและเป็นการเพิ่มพลังงานบางอย่างเนี่ยให้กับตัวเราด้วยนะคะเราจะรู้สึก fresh และเราจะสามารถที่จะใช้สมองเนี่ยได้อย่างดีและมีคุณภาพเลยทีเดียวนะชาวลัคนาราศีธนูลองดูนะคะ สำหรับ ไพ่ใบต่อมานะคะ องค์พระแม่กายาตรีเดวีโอ้โหไพ่ใบนี้สวย สวยมากไพ่ใบนี้นะคะเขาบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูเองเนี่ยมีนางฟ้าเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยปกปักรักษาคุ้มครองนะตัวคุณเนี่ยอยู่อย่างตลอดเวลาเลยนะคะและโดยเฉพาะในสำหรับท่านใดที่มี มีเคหสถานนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นของคุณเองหรือเช่านะฮะหรือคุณจะมีสำนักงานมีออฟฟิศนะมีสถานประกอบการเป็นของตัวคุณเองไพ่บอกเลยนะว่าจะต้องดูแลในเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ยให้ดี สำคัญมากนะคะ ขยะเนี่ยเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องให้ดีนะคะอย่าไปเก็บเอาไว้จนรกสัตว์เลื้อยคลานหนูยุงแมลงสาบเยอะแยะมากมายนะคะรวมทั้งข้าวของเหล่านั้นเนี่ยเขามากีดขวางการเดินทางของการเงินหากตัวคุณเองปรารถนาให้มีเงินหลักล้านเงินหลายๆล้านนะคะเข้าบ้านคุณให้รีบจำหน่ายใจแจกสิ่งของที่เป็นขยะต่างๆเหล่านั้นออกไปจากชีวิตของคุณนะคะโดยเร็วเลยนะฮะสิ่งใดที่เป็น สิ่งของที่ มันเป็นคุณค่าทางจิตใจของคุณเนี่ยคุณสามารถเก็บไว้ได้ นะแต่สิ่งใดที่มันเก็บไว้แล้วมันมากีดขวางการเดินทางของการเงินเนี่ยคุณจะต้องกำจัดมันออกไปซะนะคะชาวลัคนาราศีธนูนะคะไม่คุ้มนะคะเงินล้านเงินหลักล้านเงินหลายๆล้านกำลังจะหลั่งไหลมาเทมาเข้าสู่บ้านช่องห้องหอของคุณนะคะและในไพ่ใบนี้นะยังบ่งบอกว่าสำหรับท่านใดที่ตกงานอยู่เกณฑ์การได้งานเนี่ยสูงมากนะคะมีโอกาสได้รับการ มีโอกาสได้ เรียกไปสัมภาษณ์งานนะคะถ้าท่านใดจะไปสอบกพ.เตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีค่ะความรู้ความสามารถทั่วไป วิชาคณิตศาสตร์วิชาภาษาไทยวิชาภาษาอังกฤษพระราชบัญญัติข้าราชการใหม่เตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีนะคะคำว่าฟลุกเนี่ยในการสอบกพ.เนี่ยไม่มีนะคะนะจะต้องใช้ในด้านของความรู้ความสามารถของตัวคุณแบบล้วนๆเลยนะชาวลัคนาราศีธนูสำหรับท่านใดที่ไปสมัครงานนะมีเกณฑ์การได้งานและท่านใดที่ตกงานอยู่มีเกณฑ์การได้งานค่ะนะต่อมานะคะสิรัตดานะคะสุรีรัตดาเนี่ยนะสุรีรัตดามาบอกว่า ตอนนี้ชาวลัคนาราศีธนูเวลา คุณอยู่ในหน่วยงานและองค์กรของคุณเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะดีที่คุณจะต้องโชว์ฝีไม้ลายมือของคุณเนี่ยให้เต็มที่นะคะนะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมองมาที่คุณ นะเกณฑ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนี่ยสูงมากดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่จังหวะดีแล้วสำหรับคุณโชว์ฝีไม้ลายมือให้เต็มที่ค่ะนะและตัวคุณเองก็เป็นคนที่ช่างสังเกตพอสมควรนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือเนี่ยพอสมควรด้วยนะดังนั้นเนี่ย ในไพ่ก็บอกเลยนะมีโอกาสไปฝึกในเรื่องของทักษะต่างๆที่เกี่ยวข้องกันในด้านของการงานของคุณเนี่ยให้รีบเลยนะคะนะโอกาสเนี่ยเป็นของคุณแล้วชาวลัคนาราศีธนูคุณอาจจะไปศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของภาษาต่างประเทศนะคะภาษาอังกฤษภาษารัสเซียภาษาเยอรมันภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเป็นต้นนะคะ เดี๋ยวอาจารย์บียิปซีคลายใจเนี่ยขอหยิบไพ่ท้ายกองอีกสักใบนะคะดูซิว่าไพ่บอกอะไร โอ้โหท่านผู้ชมคะได้ ตุลนะตุลสิอัมมานนะคะ ตุลสิอัมมานเนี่ยพระองค์มาบอกว่านะ พระองค์มาบอกว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ในเดือนสิงหาคมนี้นะหยิบจับสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ คุณลองดูในพระหัตถ์ขององค์เทพ ตุลสิอัมมานเห็นไหมพระองค์ถือดอกบัวอยู่เห็นไหมฮะ จับสิ่งใดมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จ นะศัตรูไม่มีนะคะอุบัติเหตุไม่มีแคล้วคลาดจาก ภัยพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง นะคะ และ ช่วงในเดือนสิงหาคมนี้ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ควรหาจังหวะและโอกาสเนี่ย นำตัวเองเนี่ยไปปฏิบัติธรรมนะคะนะ ไปนั่งสมาธิสัก3 วัน 7 วันที่บ้านที่ห้องพระก็ได้สำหรับบ้านท่านใดเนี่ยไม่มีห้องพระให้หาชั้นหนังสือหาฉากมากั้นห้องพระให้เป็นสัดส่วนแล้วคุณจะรู้สึกดีมาก <laughs> นะลองดูนะท่านผู้ชมนะเป็นสัดเป็นส่วนดีมากเลยอะนะและในไพ่บอกเลยว่าในเดือนสิงหาคมนี้คุณชีวิตเนี่ยมีความสุขชีวิตมีความรื่นเริงมีความเอิบอิ่มอิ่มเอมใจ นะแล้วยิ่งมีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมได้นั่งสมาธินะยิ่งส่งผลให้ชีวิตของคุณดีมากมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวคุณดีมีเทวดาอารักษ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณมีเกราะแก้วทั้ง7ชั้นคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะชาวลัคนาราศีธนูแหมไพ่สวยงามมาก และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูประจำเดือนสิงหาคมพ.ศ. 2567 จบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์ ฟินแลนด์นิวซีแลนด์ชาวมาเลเซียรัสเซียฮ่องกง Korea ลาวส์กัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เข้ามารับชมกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดขอบคุณให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี และกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ